ไปกันที่กองพลพัฒนาที่ 2 ประกอบพิธีมอบเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทาน โครงการทหารพันธุ์ดีให้กับหน่วยนะคะ เพื่อนำไปมอบให้กับโรงเรียนเข้าร่วมโครงการชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยค่ะ ที่อาคารเก็บเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้กองพลพัฒนาที่ 2 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพลตรีสุรยุทธ์รัตนจารุ ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 2 ประกอบพิธี มอบเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานให้กับหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 2 ในพื้นที่อีสานใต้จำนวน 6 หน่วย ประกอบไปด้วยกองกำลังสุรนารีมณฑลทหารบกที่ 22 มณฑลทหารบกที่ 26 กรมทหารราบที่ 13 และกรมทหารราบที่ 6 เพื่อนำไปมอบให้กับโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รวมจำนวน 33 แห่ง ประกอบไปด้วยโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอำนาจเจริญ ทั้งนี้เมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานดังกล่าว ได้เพาะปลูกภายในโครงการทหารพันธุ์ดี กองพลพัฒนาที่ 2 และนำมาบรรจุเมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะ เครื่องบรรจุเมล็ดพันธุ์ก่อนที่จะนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชทานศูนย์เก็บเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ กองพลพัฒนาที่ 2 ทรงมุ่งหวังให้ประชาชนในพื้นที่ ได้รู้จักการปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเอง สามารถพึ่งพาตนเองด้านอาหาร และมีพืชผักปลอดภัยไว้บริโภคในครัวเรือน ลดค่าใช้จ่าย หากมีมากก็สามารถนำไปแบ่งปันกัน และสามารถนำไปจำหน่ายเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ อันจะนำไปสู่ความร่มเย็นเป็นสุข และอยู่ดีกินดีให้กับประชาชนค่ะ